หลวงตาคะ การจัดการเรื่องเครียดที่เกิดขึ้นกับเราทำยังไงคะ
แม่ชีเข้าใจไหมความเคยชินความเครียดนะไม่ใช่วันเดียวสองวันนะแล้วมันจะเครียดนี่นะไม่ใช่ มันสะสมมาเป็นเดือนเป็นปีนู่น แล้วจะให้มันหายบอกหลวงตาเป่าหัวให้หนูหายเครียดนะ หลวงตาเป่าจนลมหลวงตาขาดมันก็ไม่หายหรอก แม่ชีต้องห่างจากมัน ก็คือการสวดมนต์เนี่ยให้มันห่าง ให้มันลืมอ่ะ ใช่ไหม มันต้องเข้าใจเรื่องความเคยชินโลกและธรรมเนี่ยโลกเราเนี่ย เราย้อนดูตัวเองเราชินเรื่องอะไรวะเนี่ย มันก็แก้ไขถูกแล้ว ชินในเรื่องดีนะไม่เป็นไรเลยชินเรื่องไม่ดีเนี่ยมันกินธาตุนะ บางคนเนี่ยขี้หงุดหงิดนะเห็นหน้าผัวก็หงุดหงิดประจำ ใหม่ๆทำไมไม่หงุดหงิดล่ะ ไหนก็จะหงุดลูกมั่ง ในเงินเดือนไม่พอก็หงุดหงิดอีก โอ้ ตายไหมชี ทำร้ายตัวเองตาย เราหงุดหงิดเราตายนะ ไม่มีใครตายเราอ่ะ มันสะสมนะมันสะสมมันชิน มันแก้ยาก เข้าใจมันแก้ยากไม่ต้องไปถามหรอก ห่างมันคือการสวดมนต์นั่นแหละ ไปสวดเมืองนานแล้วก็สวดทั้งวันทั้งคืนนะ วันธรรมดาก็7 เวลาเนาะเขาสวดตั้งแต่ตี 5ยัน7 โมงหนึ่งรอบ เดี๋ยวนี้หลวงพี่เล่น9 โมงไปถึง11 โมง รอบที่สอง <laughs> รอบที่สามก็ บ่ายโมงถึงบ่ายสอง บ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงครึ่งใช่ไหม6 โมงทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มรอบสุดท้ายก็คือ4 ถึง 5 ทุ่ม โอ้โห ลองไปนั่งสวดนะ สัก 5-6 ปีดูมันจะรู้เป็นไง ตั้งใจจริงๆอะรู้ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก มัวแต่เฮ้ยลอยชายอยู่นั่นน่ะ ไม่ห่างจากมันเนี่ยตาย กรรมเข้าเมื่อไหร่ก็เสร็จแล้วท่านบอก มนุษย์ไม่มีอะไรหรอกท่านบอก มนุษย์เนี่ย เกิดแล้วก็ตายนั่นแหละท่านบอกเอาอะไรไปไม่ได้นะท่านบอกในโลกเนี้ย เองรวยขนาดไหนเองเอาอะไรไปไม่ได้หรอก เหมือนกันเท่ากันนะฮะเอาไปแต่กรรม กรรมก็คือ ไม่เอาไปด้วยแหละเอาแต่ไปแต่ความรู้สึก เองทำกรรมอะไรไว้ก็ตามในโลกนี้แหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยนี่พูดทุกวันนะเนี่ย ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ จิตเป็นตัวบันทึก เองอย่านึกถึงมันก็แล้วกันกรรมไม่ดีนะ ถ้านึกถึงมันมันมาทันที เองถ้าไม่นึกถึงมันนะมันจะมาไหมไม่มาผัวเมียไม่ด่ากันเนี่ยไม่มีเรื่อง ถ้ามันด่ากันเมื่อไหร่มันมาหมดละ ตั้งแต่คบกันครั้งแรกนะ นั่นชัดๆเลยการบันทึกตลอดเวลา ถ้าคุยกันดีๆมันก็สิ่งที่ดีก็มางงงิงงงงิงกันมานั่นน่ะ ถ้าด่าเมื่อไรก็วืดเลยทันที นี่คือตัวกรรม ตัวจุดกระแสของกรรมก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง แน่นอนเลยฮะ มนุษย์ในอดีตกับมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยไม่ต่างกัน เกิดโดยกามภพกามภูมิ มีกามเป็นแดนเกิดมีความโกรธความโลภความหลงมีกิเลสตัณหาอุปทานกันทุกคน มีมา ใช่ไหม บางคนก็ เกิดมาแล้วไม่เข้าใจหรอก ลืมไปว่ากูจะตาย เสวยบุญอยู่งั้นน่ะ พอบุญหมดแล้วตายแล้ว ป่วยก็จะตายแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้ว ได้ลืม
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ